ครับวันนี้เราอยู่ในเกมคล้ายๆจีมอนนะครับอันนี้ไม่เคยมีใครเล่นกับกูเลย ใช่กูเดินเองก็ได้ ฮึบเอ้ย ชึบเอ้ย เยอะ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  เยอะ รอดเว้ยไม่รอดแล้ว ลื่นเหรอ ลื่น ทำไมเอาไว้ อย่าอุตส่าห์ฮักเลย แม่จ๋า ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย เช โอ้โหนี่ยากจริง ช่วยด้วย ว่ามันจะผ่านได้สักรอบ ปึ้งปึ้ง เย่ติดด้วย อย่าลื่นอย่าลื่นได้ไหม กูขอร้องอย่าลื่น ชิบ อีกแล้ว ผ่านเท นี่เราเดินมาฆ่าตัวตาย นี่เราเดินมาฆ่าตัวตาย ไม่ต้องสน เราจะตายยังไง โอ้ย โอ้โอ้โอ้ ไม่ต้องสน อันนี้จะเข้าโรงพยาบาล เรียนแล้วเล่นมาติดกันเลย เล่นมาติดแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครเก่ง เอาดูแล้วเนาะ มดแม่นมันจะมา ไม่ได้มดอีกก็ได้มาแล้ว หายไปเลย หายไปเลย ลง เริ่มมาละ อ้าว อะไรวะ ไม่กำลังกอโท เออ อยู่ได้ใจ ฉันไปนั่นไปแน่ ไอ้ โตตึง ถึง เฮ้ย ฮัลโหล เจ๊เฉียด เอาจริงแล้ว โหไม่มีใครกดกับดักเลย โหน่าจะมีคนมาโหลดด้วย ผมไม่ดูรูปเกมแล้วเวลาผมเล่นเบื่อแล้ว ดูมัน ผู้ชนะอีกนาน คลิปนี้จะยาวหน่อย เพราะผมเป็นคนชนะนี่แหละ กูถึงได้ดูโลก เย้ อีกแล้ว ขาเลย แหม ปะ เตียว แมว อุ้ย ไม่สนใจลืมกระโดดก็ถือจะได้กระโดดเลยนะ กระโดดแล้วมันติดบัก ให้ตรงให้ตรงจึ๊ง ตึง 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 โอ้ ได้แล้ว แต่อันนี้ข้างหน้านั้นผมจะไปได้ ชึบ อุ้ยเยอะโอ้โหลื่น ยากจริง นะมีโกโท ปุ๊บ ปึ๊บ บู ชิบหาย ได้ อะจึ๊บไม่อยาก ไม่น่าเลย อ่ะเอาใหม่ก็ได้ ถึง ลาก่อน ลาก่อย ถึง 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 เฉียวอุ้ยเจ็บ เกือบตกตายบนปากโอ่ง อ้าว หมดเวลาเล่นโอ้ my god อะไรกันนี่ เออเอาละ เร็วดิ
โอเปอเรเตอร์มาอ่ะ
ได้เร็วเร็ว
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่ากูอะไปบล็อกเบอร์บล็อกส้นตีนอะ
มึงไม่ได้บล็อก
คือ
ไม่ทำอะไรกูมาตั้งค่าชื่อนี้ชื่อนี้
เออ เออเดี๋ยวนี้ ชึบ เออฆ่าตัวตายดีกว่า จะฆ่าตัวตาย
มึงไปปิดกั้นเนี่ย
ปิดยัง
เปิดแล้ว
ยา
กูทำไม่เป็น
ก็มึงไปกดตัวสุดท้ายเมื่อกี้
แอะขี้ไหล ออกละ
ไอ้
ไม่เล่นแล้ว
ห่า
มดอะไร มดอะไรก็ไม่รู้
แล้วมึงไปกดไอ้
มดอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่อร่อย ไม่อร่อยมากๆชิมิ
เนี่ย
อ้าวเฮ้ยเอ้ย อะไรวะ ดันเก่า เฮ้ยแต่ดันเก่า
มึงไม่เป็นแต่มึงไอตัวเนี้ยมันเลื่อนไปปิดเป็นปิดกั้น
What the fuck วัวไปแล้ววัวขาวหัวขาว ตูดขาว ขาขาว ได้กดปุ่มที ดูไม่อยากได้ ลงไปตรงนี้ ไปได้นะ ดักเลย ได้ดูกับดัก ได้เราได้ดูกับดัก โอ้ my friend No my friend อ้าว กระโดดไม่ได้ นะ รักนี่ เชื่อนะ โอ้ยตกทิ้งวะ อ้าวไม่ติดบั๊ก อยากเล่นแล้วไม่ว่าจบลง